ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศด่วน พื้นที่สีแดง ห้า จังหวัดเริ่มวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันศุกร์จนถึง หกนาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย ขอให้ติดตามประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ